ไม่สบายแล้วจะไม่ไปหาหมอจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ก็ผมบอกแล้วไม่ได้เป็นอะไรมากเลยกินยานิดเดียวเดี๋ยวก็หายแล้ว
เดี๋ยวฉันจะไปเอายามาให้ จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมล่ะลูกหนึ่ง หนึ่ง
แม่คะ แม่คะพี่เอกแกล้งหนูอีกค่ะ
ไม่ได้แกล้งสักหน่อย เอากีตาร์ฉันคืนมาเลยนะมัน
โอ้ ย ยืมเล่นหน่อยนะ
ไม่ได้ฉันต้องเอาไว้ซ้อมเอาคืนมาเลยนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซ้อมไปเล่นร้านอาหารเหรอเฮ้ยเป็นเด็กเสิร์ฟอะไม่ต้องเล่นหรอกกีตาร์โดนไล่ออกแล้วนี่
ยายวิ ทีแรกกะว่าแค่พิการนะแต่สงสัยตอนนี้ต้องสังหารละมั้ง
เสียงดังอะไรกันเนี่ยฮะ รู้ไหมเนี่ยว่าลูกหนึ่งเขากำลังอ่านหนังสืออยู่ จริงๆเลย อ่ะดู
แต่สงสัยคงจะไม่ใช่วันนี้ครับป้า
เฮ้ย ฝันว่าจะสอบอ่านหนังสือไม่ทัน
ไหนบอกว่าตัวเองเป็นคนเตรียมตัวดีไงวะ
ก็เพราะเสียงกีตาร์โหนวกหูไง รบกวนตลอดเลย
นั่นไงพี่เอกอะ
ในมืออะ
โอ้ย เอาคืนไปเลย
ยาผมยายา
อุ้ยโอ้ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
ไอ้นนท์ น้องสาวน่ะแสบมากเลยเว้ย แอบเอากีตาร์ฉันไปเล่นแล้วไม่ยอมเอาคืน
ไม่ลืมหรอกนะโอชิน ไปทันหนังฉายแน่นอน นี่ขาฉันกำลังก้าวจากบ้านเลย ก้าวจริงๆนี่ออกมาจากบ้านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรถมาแล้วแค่นี้ก่อนนะแกเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยลืมนัด ยังไม่ได้แต่งตัวเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย อะ เฮ้ย อะไรอีกอะโอชิน ก็กำลังไปแล้วนี่ไง ฉันรอรถอยู่ ที่บอกว่ารถมาแล้วเมื่อกี้คือ รถมันไปแล้ว ฉันกำลังรอรถคันต่อไปอยู่แค่นี้นะ โอ้ เฮ้ย พี่หนึ่งโอ้ย พี่หนึ่ง หนูวิจะเปิดห้องได้ยังไงอะ
ทำมืออย่างนี้ จับปุ๊บ บิด ประตูก็เปิดแล้ว
ไม่ใช่ คือห้องหนูวิมันล็อก เฮ้ยหนูวิไม่ได้ล็อกมันล็อกเอง
ก็ไปเอากุญแจมาเปิดดี
ก็กุญแจมันอยู่ในห้องถ้าหนูวิเข้าห้องไปกุญแจได้หนูวิก็คงไม่ต้องไปเอากุญแจมาเปิดห้องหรอก
งั้น รอก่อนได้ปะ เดี๋ยวพี่อ่านหนังสือสอบเสร็จเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพี่ไปเปิดให้
ก็ได้ แล้วเมื่อไหร่จะอ่านเสร็จอะ
อาทิตย์หน้า
ฮะ ไม่ได้หนูวิต้องเข้าไป หนูวิต้องเข้าไปเอาหนังสือ คือ หนูวิ จะสอบแล้วไงถ้าหนูวิสอบเข้ามสี่ไม่ติดเนี่ยต้องโทษพี่หนึ่งเลยนะ
แล้วถ้าพี่อ่านหนังสือไม่จบ สอบไม่ติดอ่ะ
อย่างพี่หนึ่งเนี่ย จะอ่านหรือไม่อ่านก็ค่าเท่ากันนั่นแหละ
อย่างหนูวิเนี่ยจะอ่านหรือไม่อ่านก็มีค่าเท่ากันแหละ
ใครขึ้นสูงนะเนี่ย เดี๋ยวฉันเช็ดตัวให้ดีกว่า บอกให้นอนข้างบนก็ไม่ยอมนอน
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ต้องเช็ดตรงเช็ดตัวหรอกคุณจะ
ดื้อจริงๆ ไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวผ้ามาเช็ดตัวให้
เอ้ย
ว้ายอุ๊ย
ฮะ
คุณ ห้องน้ำน้ำรั่ว
ฮะ
คุณไปช่วยดูให้ฉันหน่อยสิ
ได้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 เอ้ย
โอ้ยตายแล้ว เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย ห้องน้ำรั่วเนี่ย คือฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงจะ อ้าว ว้ายโอ้ยคุณ
เป็นไงล่ะพี่หนึ่ง เอามือจับลูกบิดแบบเนี้ย หมุนแบบเนี้ย แล้วมันออกไหม
อยากให้พี่ช่วยไหม
อยากดิ หนูเนี่ยต้องรีบเข้าไปแต่ ต้องรีบเข้าไปเอาหนังสือมาอ่านนะ
งั้นก็ลองไปขอกุญแจสำรองกับแม่สิ
ถ้างั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้
เฮ้ย
ทั้งวันเลยเหรอ
ไอ้หนึ่ง
รู้ชื่อฉันได้ไงวะ
ก็ฉันเป็นพี่แกไง
ไอเอก อุ้ยโอ้ย นี่ แกเข้ามาทำอะไรห้องยีวิวะ
แกก็ช่วยรีบๆเอาฉันออกไปก่อนได้ไหมเล่า
ถ้าแกไม่บอก แกก็เชิญอยู่ในห้องต่อไปก็แล้วกัน
เฮ้ย ไม่ได้ด้วยหนึ่งไม่ได้ฉันอยู่ในนี้ไม่ได้ด้วย
งั้นแกก็บอกมาดิ
กีตาร์ฉันมันหายอ่ะฉันก็คิดว่ายายวิอ่ะมันเอาไปฉันเลยจะแอบเข้ามาเอาคืนแต่มันไม่มีว่ะ ยายวิมันไม่ได้เอาไปอ่ะ แต่พอฉันจะเปิดออกนะอยู่ดีประตูมันก็เปิดไม่ออกอ่ะ
อยู่นี่หว่า เฮ้ย
แต่อย่าให้รู้นะว่าใครเอาไป
เอองั้น เดี๋ยวฉันช่วยหาวิธีเปิดให้ก็แล้วกันนะ แกจับลูกบิดไว้นะเดี๋ยวฉันจะกระแทกและแกก็จะชากมันแรงๆโอเคป่ะ
โอเค
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย ไอ้หนึ่งแกได้ออกแรงปะเนี่ย
แล้วทำไมฉันจะต้องไม่ออกแรงด้วยวะ
ก็แกแกล้งฉันไง
โอเค งั้นแกก็อยู่ในห้องต่อไปแล้วกัน
เฮ้ยไอ้หนึ่งไม่ได้นะเว้ยไอ้หนึ่งช่วยฉันก่อนนะนายหนึ่ง ไอ้หนึ่งอย่าเพิ่งไปนะเว้ยไอ้หนึ่งอยู่ปะเนี่ย ไอ้หนึ่ง
แม่คะ หนูวิขอกุญแจสำรองห้องหนูวิเลยค่ะ
แม่กำลังอุดน้ำที่มันรั่วอยู่อ่ะเดี๋ยวแม่กำลังรีบอ่ะเข้าใจไหม
หนูวิก็รีบค่ะแม่
เอางี้หนูวิไปช่วยแม่ที่อุดน้ำที่มันรั่วก่อนได้ไหมลูกแล้วเดี๋ยวแม่จะไปหยิบกุญแจสำรองให้
โอเคค่ะ
นะไปไป
โอ
เข้ามาเลยลูกนี่หนูเห็นไหมที่มันรั่วอยู่อ่ะลูกเอามืออุดตรงนั้นเลย
้ ตรงนี้เหรอคะ
อ๋อ โอ๊ยตายแล้วนั่นมันหัวกอกลูกโอ๊ยไหวไหมเนี่ยลูกฉันเนี่ย จะบ้าตาย เฮ้ย
อะไรอะคะแม่
บ้านนี้ไม่มีกุญแจสำรองอ่ะนั่นมันบ้านหลังเก่า หลังนี้ต้องถามพ่อเขาอ่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยว ใครอุดน้ำที่มันรั่ว
ตายแล้วหนู
ว้าย โอ๊ยมันพุ่งปรี๊ดเต็มห้องน้ำไปหมดเลยอะลูกโอ๊ยตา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 ย คุณ
อ่ะ
เครื่องมืออยู่ไหน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหยิบให้ อยู่ในครัว
โอเคห้องครัวนะ
เอ้ย
โอชิน
ก็บอกว่าอยู่บนรถแล้วไงรถมันติดมากๆเลยเฮ้ยไม่ค่อยมีสัญญาณเลยอะโต๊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 ะแค่นี้นะหนูวิขอกุญแจสำรองห้องหนูวิหน่อยค่ะ
คุณ ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มันต้องมีเลยฮะฮะกล่องเครื่องครัวมันก็ต้องอยู่ในครัวคุณน่ะน่าจะรู้ดีกว่าผม
เครื่องครัว
อ่า
ต้องอยู่ในครัว
อ่า
เครื่องมือ
อ๋ออ๋อเออ อยู่อยู่ในตู้ข้างๆโต๊ะกินข้าวเนี่ย
อ๋อโอเค
เออ
พ่อค่ะ หนูวิจะรีบไปดูหนังค่ะ
บนโต๊ะมีแต่กุญแจเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
คุณไม่ได้เจ้ากุญแจ
หนูวิค่ะหนูวิเอากุญแจค่ะแม่คะขอกุญแจให้หนูวิหน่อยค่ะเฮ้ย นี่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 มันกุญแจรถนี่คะ
เดี๋ยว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  คุณ คุณจะเอาอะไรนะ
อุปกรณ์เครื่องมือช่างสำหรับซ่อมแซมค่ะ
อยู่ในตู้ใต้กระได
พ่อคะแล้วของหนูวิล่ะคะ
ไปหยิบยาให้พ่อหน่อย อ่า เออ
โอ้ยแกจะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยโอชินก็ฉันบอกว่าฉันกำลังแต่งตัวอยู่ไงเอ้ยฉันกำลังแต่งหน้าในรถอยู่
เจอไหมเนี่ย
โอ้ย พ่อคะ
มา
หนูวิขอกุญแจสำรองห้องหนูวิหน่อยค่ะ
บ้านนี้มันบ้านเก่าแล้วนะลูกไม่มีกุญแจสำรองมันหายไปตั้งนานแล้ว
แล้วทำไมพ่อไม่บอกหนูวิตั้งแต่แรกล่ะคะ
ก็หนูวิไม่ได้ถามจะขอกุญแจสำรองตั้งแต่แรกอ่ะ อ่า
ไอ้นนท์ ฉันไม่ไหวแล้ววะ โหแกก็รู้นี่หว่าว่าฉันกลัว ก็ห้องมันล็อกอยู่นะโว้ย ไอ้หนึ่ง ฉันไม่ไหวแล้วว่ะ
อะไรของแกไว้เอก ยายวิกำลังลงไปเอากุญแจอยู่ แค่โดนขังแค่นี้ทำเป็นบ่น นายเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไร ปกติดี แต่ แต่ แต่ห้องมันไม่ได้ล็อกใช่ไหม
ไม่ได้ล็อก แกก็ออกมาได้แล้วดิวะ
<laughs> ขอบใจ
พี่หนึ่
ฮะ
ง บ้านนี้ไม่มีกุญแจสำรอง
หนึ่งหนึ่งมาช่วยแม่หน่อยลูก
ครับครับ
ช่วยแม่เสร็จแล้วอย่าลืมมาช่วยหนูวีนะ
แย่มากเลยลูกนี่แม่ยอมรับเลยนะว่าแม่เอาไม่อยู่อ่ะ
เออแล้ว ทำไมแม่ไม่ปิดวาล์วครับ
บ้านเรามีวาล์วด้วยเหรอ
คือมันก็มีทุกบ้านแหละครับคือถ้าเราปิดวาล์วน้ำก็จะหยุดไหลครับ
อ๋อเหรอเออเออเออ เออ เนาะ แล้วลูกหนึ่งยืนอยู่ทำไมอ่ะทำไมไม่ไปปิดล่ะลูก
โอเคครับครับ
ขณะนี้หนูวีกำลังอยู่บนรถ ซึ่งรถติดมาก กรุณารอสักครู่ ใหญ่ๆ
คือ บ้านนี้มีอะไรที่มันอยู่ในสภาพดีบ้างไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ผมปิดวาปุ๊บหลุดติดมือมาปั๊บเลยครับแม่
โอเค เดี๋ยวแม่จะพยายามหาทางดูนะ
ครับ
อะไรเนี่ย โอ้ย
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ครับ
เอายาให้พ่อกินอีกแม่จะลูก
อันนี้
เออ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 
เออ นี่ ตกลงพ่อท้องผูกเหรอครับ
เปล่า
แต่ว่า นี่มันคือยาถ่าย
ฮะ
นี่นี่หนูวิงั้นหนูวิเอาวิธีซ่อมท่อไปลงไปให้แม่ก่อนก็แล้วกันไปลงลงไปเร็ว
เร็วๆนะหนูรีบ
เออ เฮ้ยไอเอกเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยหนึ่ง คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเว้ย
แต่แค่โดนขังแค่นี้เป็นอะไรนักหนาวะ
คือตอนเด็กๆอ่ะ ฉันโดนขังไว้ในตู้เสื้อผ้า ฉันก็เลยไม่ชอบก็ไม่ชอบแค่นิดๆหน่อยๆเอง
ถ้านิดหน่อยรอฉันสอบเสร็จก่อนก็แล้วกัน
ฮะไอ้หนึ่ง ไม่ได้นะเว้ยไม่นิดหน่อยละแกเปิดเลยหนึ่งเปิดเลยเว้ย
นี่ลูกหนึ่ง
ครับ
ทำไมวิธีนี้มันถึงไม่ได้ผลเลยล่ะลูกฮะ
เราต้องเตรียมบิ๊กแบ็กกันไหมคะ รู้สึกว่าตอนนี้น้ำจะเริ่มท่วมห้องน้ำแล้วค่ะ
อ้าย
น้ำท่วม
เอาไปเร็วๆลูกหนึ่งไปดูเลยไปดูเลย
น้ำท่วมเอ้ย แม่ระวังครับ
เออ
โอ้ย โอ้ยโอชินฉันกำลังไปแล้ว นั่งใช้จบแล้ว เออ ฉันขอโทษนะแก รถมันติดมาก อะไรอ่ะ
หนูวิ หนูวิช่วยพี่ด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผีเขา advance ขนาดมาล็อกกันตอนกลางวันเลยเนี่ย
เยวิไม่ใช่ผี พี่เอง พี่เอกอะพี่เอกสุดหล่ออะ
เฮ้ย พี่เอก นี่พี่เอกเข้าไปทำอะไรในห้องหนูเนี่ย
พี่ขอโทษคือพี่จะเข้ามาหากีตาร์
แอบเข้าห้องคนอื่นแบบนี้นะโดนขังก็สมน้ำหน้าแล้ว
ถ้าหนูวิอ่ะไม่ยอมเปิดให้พี่พี่จะทำลายข้าวของหนูวิทีละชิ้นจะทำลายทุกๆห้านาทีเลย
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะพี่เอก เฮ้ย พี่นาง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  พี่เอกพี่เอกโดนขังอยู่บนห้องหนูวิ
คือฉันรู้แล้ว พี่ขอซ่อมท่อให้เสร็จก่อน
โอ้ เอา เอก พี่เอกเป็นไงบ้างอะ
ฉันรู้สึกปวดท้อง
อ๋อเหรอ เฮ้ยพี่เอกพี่เอกอย่าไปกินนมกล่องที่วางอยู่บนโต๊ะนะหนูวิ่งทิ้งไว้นานแล้วว่ามันเสียแล้ว
ฮะ โอ้ ฉันเลย ฉันรู้แล้วปวดท้องเพราะอะไรเนี่ย
อย่านะพี่เอกอย่ามาปวดท้องอะไรตอนนี้นะ
โอ้ยน้องหมอยุทธเธอจะมาว่างไว้ทำไมเล่า
อย่านะอันเอาไว้อีกนะ ถ้าพี่เอก ทำอะไรอะไรฉางในห้องหนูวีนะหนูวีจะกอดพี่เอกไปจนวันตายเลย
ลูกหนึ่ง
ครับ
พ่อ อยาก จะเข้าห้องน้ำแล้ว เสร็จหรือยัง
มันยังไม่เสร็จเลยครับคุณพ่อ
พี่นนท์
อะไร
พี่เอกกินนมบูดเข้าไป
แล้วมันเอานมบูดไปจากไหนอะ
โอ้หนูวีเองหนูวีเก็บไว้ในห้อง
แล้วหนูวิเก็บนมบูดไว้ทำไม
ลูกหนึ่งไปเร็วๆเลยดูสิเนี่ยน้ำเต็มก๊อก ล้นห้องน้ำแล้วลูก
พี่หนึ่ง
แต่คุณแม่ครับคืออุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากาวมันยังไม่แห้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยลูกหนึ่งพ่อ เข้าห้องน้ำได้แล้ว นะ
ยังครับคือคือผมอุดไว้แบบลูกรั่วครับคือเดี๋ยวยังไงก็ต้องตามช่างมาดูอีกที
เออ
พี่หนึ่งพี่เอกจะพังประตูแล้วขึ้นมาเร็ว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 นี่เร็วนี่เร็ว
โอ้ย
คุณ
นี่คุณ เดี๋ยวฉันจะไปตามช่างนะ
คุณ
แล้วก็ อย่าเข้าห้องน้ำนะ
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยไอเอกแกใจเย็นๆนะเว้ย
ไอ้หนึ่ง ฉันไม่ไหวแล้ววะ
นี่ พี่หนึ่งจะพังประตูห้องหนูวิไม่ได้นะ แล้วคืนนี้หนูจะไปนอนที่ไหนเล่า
แล้วถ้าไอเอกปวดท้องทนไม่ไหวอะทำไงอะ
ฟังก็ได้
เฮ้ย
สู้ๆ
ไอเอกแกสูดหายใจเข้าลึกๆนะเว้ยแล้วก็ค่อยๆปล่อยลมออกมา มันช่วยได้เว้ยและพยายามอย่าอย่าจดจ่อเรื่องนั้นนะเว้ยพยายามคิดเรื่องอื่นไว้พอตามทฤษฎีแล้ว
โอ๊ยพี่หนึ่ง เยอะไปแล้วพักเลย
ฉันกำลังจะตาย
ไอเอกแกอย่ายืนขวางประตูด้วยฉันจะพังกันแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ย
ไอ้เอก ช่วยด้วย
นี่ลูกหนึ่ง แม่ขอบใจมากเลยนะวันนี้โอ้โหนี่ถ้าแม่ไม่ได้ลูกหนึ่งนะแม่แย่แน่เลย
ไม่เป็นไรครับ
Thank you มาก
ฮะโอ้โห
ครับ
ลูกหนึ่ง เออวันนี้พ่อสบายขึ้นเยอะเลยเนี่ยตอนนี้ฮะ โอ้โหเมื่อตอนกลางวันคิดแล้วทั้งปวดหัวทั้ง
คือคือพ่อครับคือผมขออ่านหนังสือสอบได้ไหมครับ
นี่ขนาด วันนี้ขอบใจมากลูก
ครับ
โอ้ยพี่เอกหน้าพี่เอกโหดมากเลยอะ ขังพี่เอกไว้ในห้องทำได้ไงอะ
เปล่าหรอกฉันขังตัวเอง ก็ฉันน่ะเอาหินไปปาโดนกระจกรถแม่เขาแตกฉันก็เลยหนีไปซ่อนในตู้แต่ลืมออกโดนล็อกขังไว้ข้างในตั้งนานเนี่ย
โห ถ้าอย่างนี้นะ สมน้ำหน้า
อ้าวเฮ้ย้
โอ ย
เฮ้ย ช่วยเงียบไปหน่อยได้ไหมจะอ่านหนังสือ
ไม่ได้
ไม่ได้ผมรักคุณคนเดียวที่คุณโปรดอย่าทำขึง
ไอเอก
นักเลยสามไว้
ถ้าแกไม่หยุดร้องเพลง ฉันจะล็อกห้องนอนทั้งคืน
อย่าไปกลัวเอาเลยเดินจ้ามันจะไม่เธอ
และฉันจะขังแกในห้องหนูวิด้วย
ไปนอนกันเถอะยายวิไป
ไฟดับ
คำถามท้ายละคร อาการกลัวของเอกเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งเรียกว่า หนึ่ง fear สอง phobia ผู้ที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ ซิทคอม แอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ประกาศชื่อผู้ได้รับของที่ระลึกทาง Facebook ซิทคอมลูกไม้